ฮิตเลอร์และงานศิลปะ ความสามารถที่ถูกปิดบัง คนรู้จักฮิตเลอร์เป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเขาเป็นศิลปินมืออาชีพด้วย ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความสามารถทางศิลปะของฮิตเลอร์ และงานศิลปะที่เขาได้สร้างขึ้น คลิปนี้จะตอบคำถามว่าทำไมความสามารถทางศิลปะของฮิตเลอร์จึงถูกปิดบัง และทำไมงานศิลปะของเขาจึงมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ คลิปดังต่อไปนี้
เนื้อหาดังต่อไปนี้ ให้คำบรรยายโดยปัญญาประดิษฐ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีการอ่านออกเสียงแบ่งวรรคตอนผิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ ฮิตเลอร์และงานศิลปะ ความสามารถที่ถูกปิดบัง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เอ ดี โอ แอล เอฟ ฮิตเลอร์ เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในฐานะผู้นำของพรรคนาซี National Socialist German Worker Party และผู้รับผิดชอบในการก่อสงครามโลกครั้งที่สอง และเหตุการณ์ที่นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โฮโลคอสต์ อย่างไรก็ตามมีด้านหนึ่งของชีวิต เขาที่ไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก นั่นคือความสามารถและความหลงใหลในงานศิลปะ ซึ่งเป็นแง่มุมที่หลายคนอาจไม่รู้จัก หรือถูกลืมเลือนไปในบริบทของการเมือง และอุดมการณ์ที่เขาติดตามในภายหลัง ช่วงวัยเยาว์และการศึกษาด้านศิลปะ ฮิตเลอร์เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ในเมืองบราวอาอู บราเนาแอมอิน ในออสเตรีย และได้ใช้ช่วงวัยเยาว์ในวิกเตรีย วีเอนนา ซึ่งเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมศิลปะที่รุ่งเรืองในช่วงที่เขายังเป็นเด็ก ฮิตเลอร์มีความสนใจในศิลปะอย่างมาก เขามักจะวาดภาพ และมีฝีมือในการวาดภาพวิวทิวทัศน์ อาคาร และภาพวาดของธรรมชาติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจและความสามารถที่ดีในด้านนี้ ฮิตเลอร์ได้พยายามสอบเข้าศึกษาที่โรงเรียนศิลปะในเวียนนา Vienna Academy of Fine Arts เพื่อศึกษาต่อในด้านจิตรกรรม และการวาดภาพ แต่ว่าเขาถูกปฏิเสธการเข้าเรียนถึงสองครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ด้วยเหตุผลที่เขาขาดความสามารถในด้านการวาดภาพมนุษย์ และทักษะทางเทคนิคในงานศิลปะในช่วงนั้น ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือได้รับการฝึกฝนที่ดีพอเมื่อเทียบกับผู้สมัครคนอื่นๆ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด และท้อแท้กับชีวิต รวมถึงส่งผลกระทบในทางอารมณ์ และแนวคิดของเขาในอนาคต การเข้าสู่การเมืองและการละทิ้งศิลปะ หลังจากถูกปฏิเสธจากโรงเรียนศิลปะ ฮิตเลอร์จึงต้องหันไปทำงานในด้านอื่นๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยทำงานเป็นคนรับจ้างทาสในการทำงานก่อสร้าง และยังใช้เวลาว่างในการวาดภาพเป็นงานอดิเรก ถึงแม้ว่าเขาจะยังคงสนใจในศิลปะอย่างลึกซึ้ง แต่เขาก็เริ่มหันไปให้ความสนใจในเรื่องการเมือง โดยเฉพาะอุดมการณ์ชาตินิยม และความคิดแบบนาซี ซึ่งทำให้เขาตัดสินใจหันไปทำงานการเมืองแทนการติดตามเส้นทางศิลปะ การเข้าร่วมกับพรรคนาซี และการขึ้นสู่อำนาจ ทำให้ฮิตเลอร์ละทิ้งการวาดภาพไปอย่างสิ้นเชิง ทว่าความรักในศิลปะยังคงมีอยู่ในตัวเขา แม้ว่าจะไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ความหลงใหลในศิลปะยังคงปรากฏในหลาย ๆ ด้านของการปกครองของเขา โดยเฉพาะการใช้ศิลปะเพื่อเผยแพร่และเสริมสร้างอุดมการณ์ของนาซี การใช้ศิลปะในนโยบายของนาซี เมื่อฮิตเลอร์ได้ขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เขาเริ่มใช้ศิลปะในรูปแบบต่างๆ เพื่อเสริมสร้างอำนาจ และแนวคิดของพรรคนาซี ภาพวาดและการออกแบบสถาปัตยกรรมในยุคนาซี มีลักษณะเด่นในการสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่ง และความบริสุทธิ์ของชาติ อารยัน Aryan Race ที่ฮิตเลอร์เชื่อมั่นว่าเป็นชนชาติที่สูงส่งที่สุดในโลก ฮิตเลอร์มีทัศนคติที่ชัดเจนเกี่ยวกับศิลปะที่เขามองว่าเหมาะสมและไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการสนับสนุนศิลปะที่เป็นแบบคลาสสิก Classical Art ซึ่งสะท้อนถึงอุดมคติที่เขาต้องการสร้างขึ้น เช่น ศิลปะที่มีความสมมาตร ความเรียบง่าย และความสง่างาม ขณะเดียวกันก็ต่อต้านศิลปะที่มีลักษณะนามธรรม และสมัยใหม่ Modernism ซึ่งเขามองว่าเป็นสิ่งที่เสื่อมเสีย และไม่เป็นตัวแทนของอุดมการณ์ของนาซี ในการปฏิวัติวัฒนธรรมของพรรคนาซี ฮิตเลอร์ได้สั่งให้มีการจัดนิทรรศการ งานศิลปะที่เสื่อม Entartete Kunst เพื่อแสดงความขัดแย้งกับศิลปะสมัยใหม่ ที่ถูกมองว่าไม่ตรงกับอุดมคติของนาซี ในขณะที่ศิลปะที่เขาสนับสนุนอย่างเต็มที่นั้นมักจะเป็นงานศิลปะที่สะท้อนความรุ่งเรือง และความยิ่งใหญ่ของชาติอารยัน ซึ่งสะท้อนถึงอุดมการณ์และการควบคุมทางสังคมที่ฮิตเลอร์ต้องการสร้างขึ้น ผลงานศิลปะของฮิตเลอร์ แม้ฮิตเลอร์จะละทิ้งการศึกษาศิลปะไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงวาดภาพในช่วงเวลาต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะในช่วงที่เขาอาศัยอยู่ในกรุงเวียนนาและมิวนิก ก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองผลงานของฮิตเลอร์ มักจะเป็นภาพวาดทิวทัศน์ อาคาร และสถานที่ต่างๆ ที่มีความเรียบง่าย และมักจะไม่ใช้สีสันที่หลากหลาย ผลงานของเขามีลักษณะที่เน้นการถ่ายทอดความละเอียด และความแม่นยำในด้านการวาดภาพ แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจ หรือการยอมรับจากวงการศิลปะในยุคนั้น แม้หลายคนจะมองว่างานศิลปะของฮิตเลอร์ไม่ถึงขั้นที่จะถูกยกย่องในแง่ของความสามารถ หรือคุณค่าทางศิลปะ แต่ก็ยังมีนักวิจารณ์บางคนที่มองเห็นความละเอียด และทักษะทางเทคนิคที่เขามีในบางผลงาน นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามว่า หากฮิตเลอร์ได้รับโอกาสและการฝึกฝนทางด้านศิลปะในช่วงวัยหนุ่ม เขาจะสามารถกลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงหรือไม่
สรุป
ฮิตเลอร์เป็นบุคคลที่มีทั้งด้านมืด และด้านสว่างในชีวิต ซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามด้านหนึ่ง ที่สำคัญของเขาคือความสามารถในงานศิลปะ แม้ว่าผลงานศิลปะของเขาจะไม่ได้รับการยอมรับในวงการศิลปะ แต่ความหลงใหลในศิลปะนั้นยังคงมีอิทธิพลในวิถีทางที่เขาทำการเมือง และดำเนินนโยบายของพรรคนาซี การที่ฮิตเลอร์ไม่ได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินอาจทำให้เขารู้สึกถึงการถูกปฏิเสธและหันไปใช้พลังในการทำลายล้าง และควบคุมสังคม ผ่านอำนาจทางการเมืองแทนที่จะเป็นศิลปะ การศึกษาด้านศิลปะของฮิตเลอร์ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถทางศิลปะที่ถูกมองข้าม แต่ยังเปิดมุมมองให้เห็นถึงการใช้ศิลปะในเชิงอุดมการณ์และการเผยแพร่ความคิดที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโลกในยุคนั้น ผลงานที่มีชื่อเสียง ฮิตเลอร์มีผลงานที่มีชื่อเสียงหลายชิ้น รวมถึงวิวของเมืองเวียนนา View of Vienna ภาพวาดทิวทัศน์ของเมืองเวียนนา เมืองมิวนิกในฤดูหนาว Munich in Winter ภาพวาดทิวทัศน์ของเมืองมิวนิกในฤดูหนาว สถาปัตยกรรมของอาคารรัฐสภา Architecture of the Reichstag Building การออกแบบสถาปัตยกรรมของอาคารรัฐสภาในเบอร์ลิน ชีวิตส่วนตัว ฮิตเลอร์มีชีวิตส่วนตัวที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขาเป็นคนโสดและไม่เคยแต่งงาน แต่เขามีความสัมพันธ์กับหลายคน รวมถึงเอวา บราวน์ อีวา บรัน ซึ่งเป็นคนรักของเขา การเสียชีวิต ฮิตเลอร์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี เขาเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายพร้อมกับเอวา บราวน์ ซึ่งเป็นคนรักของเขา และนี่คือเรื่องราวของฮิตเลอร์ ในมุมมองที่เราอาจไม่ค่อยได้ยินบ่อยนัก ความสามารถทางศิลปะที่ถูกซ่อนอยู่ หลังความเป็นผู้นำที่มีอำนาจ และอุดมการณ์ที่นำไปสู่ความหายนะ ในประวัติศาสตร์ หากเรามองจากอีกมุมหนึ่งงานศิลปะของเขาก็อาจเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความฝัน และความเจ็บปวด ในวัยเยาว์ที่ถูกบดบังไปด้วยการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้เราทบทวนและมองเห็นความซับซ้อนในตัวบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้น เพราะบางครั้งในชีวิตของแต่ละคน ความสามารถที่ถูกมองข้ามอาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญ ที่กำหนดเส้นทางชีวิตไปในทิศทางที่คาดไม่ถึง ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไป สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ